สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม TAE NTP นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ใน ซีรีส์ปั้นเองนะครับผมตอนนี้เราก็อยู่ใน ID ที่ 4 ของผมนะครับ ซึ่งเป็น ID ที่ผมเนี่ยปั้นมาตั้งแต่ป้ายเหลืองนะก็สามารถย้อนไปดูใน คลิปเก่าๆของผมได้นะครับ ชื่อว่าซีรีส์ปั้นเองเนาะก็จะมี EP 1 จนถึงตอนนี้ประมาณ EP 8 แล้วมั้งน่าจะ EP 8 นะจำไม่ได้นะ วันนี้นะครับผมก็จะมา ทำฮิมาวารีนะครับ ขึ้น hyper นะครับ เห็นไหมแสงเรืองระยิบระยับเลยครับ ตอนตรงสลับนะผมก็กดไปเลยดีกว่าไป แล้วเราก็จะมา ขึ้นเป็นแบบเขาเรียกว่าไงนะขึ้นเพชร3นะครับ ภารกิจของผมวันนี้คือขึ้นเพชร3ให้ได้นะ เพื่อที่จะแบบเอา ruby นะครับผมเอา ruby มาเปิดเกียร์นะ ตัวละครไม่เปิดนะ ไม่ถูกใจนะครับผม อ่ะก็สลับมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้ความสามารถของ เพิ่มแร่นะครับ ขั้น2เนาะซึ่งจะแบบเพิ่มแร่1,000นะครับอ่ะเราก็จะมาปั้น เชลลี่เลยเป็นตัวต่อไปนะครับ ซึ่งผมเก็บกบเรียบร้อยแล้วครบ4ตัวนะครับ เก็บจาก หอคอยนะครับผมเพิ่มมาอีก1ตัวเนาะ ก็เป็นนี่ เรียบร้อย แปลงร่าง อ่ะซึ่งตอนนี้นะครับผมสามารถสลับเป็นขั้นสูงได้นะครับ แล้วก็แต่ผมจะสลับเป็นนี่ไง hyper เลยนะครับผมขาดอีก4ตัวอ่ะขอเวลาไปเก็บแป๊บหนึ่งครับผม อ่ะทุกคนตอนนี้ผมก็เก็บจุติแล้วนะครับ เมื่อกี้นะมันใช้ แฟรงค์ใช่ไหม มันใช้แฟรงกี้ใช่ไหมอ่านชื่อก่อนอ่ะใช่เมื่อกี้มันใช้แฟรงกี้7ตัวนะ ซึ่งผมก็ไปหานะครับผมไปตามล่าจนขนนกผมเหลือ1คิดดูดิ คือแบบได้มาแค่5ตัวนะครับผมคือตามล่าแบบโอ้โห เสียขนนกไปเยอะมากนะ แล้วก็ได้มาแค่5ตัวนะครับ ผมก็เลยสลับเป็น ultra นะครับผมเพื่อที่แบบว่าจะได้ใช้แบบพวกจุติน้อยลงเนาะดูตัวจุตินะ เมื่อกี้ใช้7ตัวใช่ไหมตอนนี้ใช้4ตัวแล้วครับอ่ะก็สลับได้เลยนะ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งนะครับ ที่แบบว่าเฮ้ยตัวจุติไม่พออ่ะอยากอัพขึ้น hyper อ่ะแบบเนี้ย แต่ตัวจุติไม่พอขนนกก็ไม่มีนะครับ ก็ให้อัพเป็น ultra ก่อนนะครับผมอัพเป็น ultra ปุ๊บแล้วตัวจุติเนี่ยมันจะใช้น้อยลงนะครับผมสังเกตได้จากตอนต้นคลิปนะครับว่า มันใช้ต่างกันนะครับผมจากแบบร่างธรรมดาไป hyper กับร่าง ultra ไป hyper เนี่ยใช้ตัวจุติไม่เท่ากันนะครับอ่ะซึ่งตอนนี้เราก็อัพขึ้น hyper ไปเรียบร้อยแล้วอ่ะเราไปสู่ใจกลางสำคัญของคลิปนี้นั่นก็คือการไต่ขึ้น เพชร3คิดว่าจะทำได้ไหมทุกคนคุณผู้ชม คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมจะทำได้หรือเปล่านะคอมเมนต์ไว้เลยคอมเมนต์ตอนนี้ไว้เลยนะครับผมอ่ะไปอัพเวล ขึ้น140 hyper สวยครับผม ซึ่งตอนนี้ผมมีตัว hyper ที่แบบมีความสามารถเพิ่มแร่อยู่3ตัวนะครับผมเราก็จะไปลุย PVP กันเลยดีกว่าผมจะเล่นอยู่ทีมเดียวนะครับผม เด้งขึ้นมาทอง1แบบไม่ต้องได้ทำอะไรเลยนะครับ มีคนมาตีนะครับผมก็ได้แต้มไปนะมีอยู่ขนนกอยู่30ขนลุงครับผม ทีมแรกมาเจอแบบนี้ก็หนีสิครับ <laughs> โอ้โหเคโดโร ไม่ไหวนะครับมีตัวบินนะซึ่งเราไม่มีตัวกันบินนะครับผม ทีมนี้น้ำเยอะมากครับผมเราลองไปเสี่ยงดวงกันดูดีกว่าว่าเราจะชนะไหมนะครับเพราะว่าเราปั้นเชลลี่มาละ มาประสิทธิภาพการใช้งานของเชลลี่จะไหวหรือเปล่ากับน้ำแบบอลังการงานสร้างขนาดนี้ อุ้ยเจสสิก้าเราก็เป่าปิวไปแล้วอ่ะ โอ้โหบาว01นะครับผม แบบนี้ฮิมาวารีเราจะยืนไหวหรือเปล่า โอ้โห เริ่มแย่นะครับผมเอ้ยได้นะได้นะแผงหลังเขายืนไม่ได้เลยนะครับผม สังเกตนะ แผงหลังเขายืนแทบไม่ได้เลยนะครับ เนี่ยเดินมาก็ตายนะเดี๋ยวดูนะเนี่ยเดินมาก็ล้ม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 ทั้งยืนนะครับผม เฮ้ยดีจริงนะครับเจสสิก้านะทำงานได้ดีกับชินจังนะครับผม skill ลึกมากนะครับผม มีก็ใครขาด damage ธาตุน้ำดีๆนะครับชินจังเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ค่อนข้างดีมากครับผม นะ ถ้าแบบอยากจะเล่นเป็นสาย combo เนี่ยชินจังกับบอสจระเข้เนี่ย จัดได้เลยครับผม combo แร่นะครับผม combo แร่หนืดนะแล้วก็เพิ่มแร่นะ ใครจะเล่นแบบ combo แบบนี้นะชินจังนะครับจัดเลยครับผมกับฮิมาวาริเนาะ สองพี่น้องสุดเกรียนนะครับทีมแรกเราก็ชนะไปนะทีมที่2นะครับเจอกับ ไทกะครับผม ลองกันไปทุกคน ผมก็อยากลองเหมือนกันนะว่า เจอธาตุชนะทางเนี่ยชินจังเราจะแบบยืนไหวไหม ไทกะนะครับผมไทกะแม็กนะครับโอ้โหโดนเป่าปิวไปแล้วนะครับผมจังหวะนี้เจสสิก้าโอ้โหไทกะเขาปล่อยไวมากครับผม วิสุดเกินไทกะ โอ้ damage รุนแรงนะครับผม อ่ะว่าไงว่าไง อุ๊ยไทกะหายไปไหนหมดอ๋อโดนเจสสิก้าเป่าหายหมดนี่เองก็ว่าอยู่ดีไทกะแบบเมื่อกี้ยืนกัน 3-4 ตัวหายไปไหนหมด เจสสิก้าเป่าปิวหมดละอ่ะ save หน่อย เรามาดูกันชัดๆใกล้ๆนะครับนี่ เจสสิก้านะ damage รุนแรงนะครับผมชนะไปได้นะครับผม โอ้โหแบกจริงๆเจสสิก้าตัวนี้ ไม่ผิดหวังที่ปั้นขึ้น hyper นะมีทั้ง buff อมตะมีทั้ง damage นะครับผม จะขึ้นได้หรือเปล่าคอมเมนต์ไว้นะครับ30คนลุงนะซึ่งตอนนี้ก็คะแนนอีกไม่ไกลแล้วครับผมอีก100อีก200คะแนนนะตีเป็นกลมๆนะ200คะแนนนะครับทีมนี้นะครับรถโอ้โหริวผมหนีเลยริวแม็กแบบนี้นะชินจังยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับผม ทีมนี้นะครับมีโอ้โหแม็ก ทั้งทีมนะครับผม แม็กทั้งทีมนะครับไหวหรือเปล่าไปดูกันธาตุน้ำส่วนใหญ่นะ อ่ะมาดูกันครับ โอ้โห max ทั้งทีมนะครับผมน่ากลัวอ้าวเป่าปิวเลยนะโอ้ยเจสสิก้าเป่าปิวนะปิวไปอีก โอ้โหกองจริงจังไปแล้วโอ้โหไม่นะ วิกฤตแล้วครับผมพัดนะ แข่งมาแข่งกลับลงลูกไฟอีกตายไหมไม่ตายโอ้โหตายไปตัวเอง ไม่มีน้ำแข็งแล้วนะครับใช้ไปเมื่อกี้ละโอเคนี่ดูพลังเจสสิก้าของเรา พลังชินจังพลังเจสสิก้าโอ้โหคือแบบสุดจัดนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะฝั่งศัตรูนะสังเกตได้นะครับปล่อยตัวออกมาแบบ ค่อนข้างช้าแล้วนะ เนี่ยฮิเมะไม่ออกมานะดูดิปล่อยตัวค่อนข้างช้านะครับเพราะว่าโดนความสามารถเพิ่มแร่นะครับผมทำให้ศัตรูเนี่ยไม่มีแร่นะในการปล่อย Ranger ในหลากหลายตัวนะเนี่ย เห็นไหมคือฝั่งเขาเนี่ย Ranger max ทั้งทีมเลยนะครับซึ่งมันก็ cooldown ไวอยู่แล้วใช่ไหมแต่ทำไมตัวถึงแบบออกมาทีละตัว2ตัวเพราะว่ามันโดนนะครับผมโดนเพิ่มแร่นะ ปล่อยไม่ได้นะ ชนะไปอีกหนึ่งทีมครับผม combo นี้สุดจัดเลยนะครับผม โอ้โหเจสสิก้าใกล้ max ผมก็หนีสิครับ ทีมนี้นะครับผม บาวไฟ max นะครับบอสเค max นะครับ ลุยกันเลย จะไหวหรือเปล่านะครับเรามีชินจัง max แค่ตัวเดียวนะครับผม อ่ะลุย โอ้ยผมหวาดเสียวเหมือนกันเนี่ยโอ้ยแต่เขาก็แบบว่าตายง่ายอยู่นะครับผมผมขออย่างเดียวกลัวดาวินชีก๊อปนะครับถ้าดาวินชีก๊อปไปคือเราเสียเปรียบเยอะเลยนะ อ่ะค่อนข้างดีครับผม โอ้ยโดนลำนำเยอะยวนเลยนะบอสเคนะ โอเคน่าจะแบบ สบายสบายแล้วครับผมนี่แผงหลังเขาแบบโดนเจสสิก้าเป่าหมดเลยนะคือด้านหน้ายืนได้นะครับแต่ด้านหลังไม่ไหวละขอนอนพักนะครับผม <laughs> ด้านหลังนี่ขอนอนพักเลยไม่ไหวจริงๆนะครับผม เป็นไงครับผม ID ปั้นมานะครับ ประมาณ2เดือนนะ ประมาณ2เดือนนะครับเริ่มปั้นตั้ง EP 1นี่ลงคลิปล่าสุดเอ้ยลงคลิป EP 1นี่ประมาณเดือนที่แล้วเนาะ อ่ะปั้นมา2เดือนนะครับสุดจริงนะได้ขนาดนี้นะขึ้นเพชร3ก็น่าจะได้นะครับผม น่าจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับ อ่ะเป็นคอมโบเพิ่มแร่3ตัวนะสามารถไปเล่นกันได้นะครับผมอีก ประมาณ100แต้มนะครับ ตานี้นะครับของหนักนะผมให้ดูเลยอ่ะผมจะตีทีมนี้นะ แต่เขามีไฟนะครับโอ้โหหน้าไม้ max นะครับ ดูบอสเค max สุดจริงนะมีชิปด้วยนะแอนโคนี่นักพนันชิปนะครับ เจมืดก็มีบาวแสงก็มีนะครับคือ สุดไปไหนอะ คือเราหวังให้เจสสิก้าเนี่ยฆ่าตัวแบบพวกโคนี่พวกเจมืดนะจะได้หรือเปล่าไปดูกัน โอ้โห หนักนะผมว่าตึงนะโอ้โห ตึงจริงๆด้วย อ่ะขอพัดก่อนนะครับ แช่ลงลูกไฟ อ่ะเราโดนแช่แล้วก็กดอมตะ โอ้โห น่าจะยับนะครับผมดูจากแบบ นี้นะ คือ <laughs> มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ คือเขาตัวเขาโหดจริงๆนะ ผมแค่อยากมาลองดูนะครับผมว่า เอ๊ะ ขนาดนี้เราจะไหวหรือเปล่า ถ้าเราไหวก็คือสุดยอดแล้วนะ แต่มันยังไงมันก็ไม่ไหวนะครับมา ปั้นขึ้นเพชร3จะได้หรือเปล่า เพื่อที่จะแบบเอา รูบี้ไปเปิดเกียร์นะครับผม เกียร์ค่อนข้างโอเคนะครับ เป็นเกียร์ธาตุน้ำก็มีเนาะ ธาตุไม้ก็มีนะครับ ธาตุไฟก็มี ก็คือแบบเอาใส่ให้ Ranger ผมได้ทุกตัวนะ ได้ชิ้นไหนมาก็ได้นะครับผม เอามาใส่ให้ ธาตุไม้มาก็ใส่ให้แบบหน้าไม้นะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ทุกคน สถานการณ์แบบนี้คือแบบมันคุ้นๆนะทำไมแบบ เฮ้ย สถานการณ์แบบนี้มันคุ้นๆนะ อุ๊ยอุ๊ย คืออะไรอะทุกคน เอา เป็นไงอะ ก็มาดิ พลังเพิ่มแร่นะครับ เอาเป็นไงอะเจสสิก้านะครับ ปิวหมดเลย เจอมืดโคนี่นักพนันชิปยืนไม่ได้เลยนะ โอ้โห ดูนะครับผม เป็นไงอะพลังแบบแห่งการพลิกเกมนะครับ เมื่อผมสร้างกองทัพได้ทีมไหนก็หยุดไม่ได้นะครับผม เมื่อทีมผมสร้างกองทัพได้ทีมไหนก็หยุดไม่ได้ สู้กันยันฟ้าผ่านะครับ แต่เราก็ยังไม่แพ้ ผมว่าเราชนะแล้วแหละแบบนี้ โอ้โห ID เต้ NTP นี่คือแบบสุดจริงนะ สุดทุก ID เลยหรือเปล่าเนี่ย เจอดัตนะครับผม เอาแล้วดิ โอ้โหตัวบินผมหนีตัวบินผมไม่สู้ ผมกะจะตีนะ ผมหันไปดูอ้าวมีตัวบินหนีเลย ตัวทีมผมไม่มีกันบินนะ ถ้าสู้ในระยะยาวผมไม่ไหวนะครับ ทีมนี้นะครับผมโดรันโจนะ รีวายโดรันโจ โดรันโจ โอ้โห เจสสิก้า200นะ มิลูมุนะครับ ไปลุยกันเลย ไปลุยกันเลย ถ้าผมชนะได้คือเทพอะ แต่ผมว่ายังไงก็น่าจะแพ้อะ คือแบบมันสุดเกินนะทีมเขานะ คือถ้าชนะได้ก็คือเทพนั่นแหละ <laughs> อุ้ย เอาแล้วดิ อ่ะ ลงน้ำแข็งครับผม ลงลูกไฟต่อนะครับ อุ้ย เอาแล้วดิ ทีมเราเริ่มสร้างกองทัพได้แล้วนะครับทุกคน เอาละ แต่ก็น่าจะแบบต้านทานไม่ไหวนะ เพราะว่าเขาโหดเกินนะ เฮ้ย จะมีช็อตปาฏิหาริย์หรือเปล่า ดูชินจังดิ ฉีดรัวๆเลยอ่ะ ผมเห็นเมื่อกี้เนี่ย ดูดิ โอ้โห เฮ้ย เอาว่ะ เฮ้ย สุดว่ะ คือทีมที่ผมตีนี่ผมให้ดูทีมตั้งแต่แรกเนี่ย ผมชี้ให้ดูนะ คือสุดทุกทีมนะ หรือว่าอาจจะอยู่ที่เกียร์เขา คือทีมที่ผมตีนี่คือสุดทุกทีมเลยนะ คือตัวโหดๆทั้งนั้นเลยนะ โหโดรันโจ max นะครับผมยังแบบโดนชินจังธาตุน้ำนะ ฉีดกระเด็นอยู่นะครับผมโอ้โหเจสสิก้าเราก็แบบคือโหดอ่ะ คือถ้าทีมผมเนี่ยได้สร้างกองทัพนะคือไม่มีทีมไหนมาหยุดยั้งได้นะครับยกเว้นเกียร์เขาดี <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวก็แบบเฮ้ยพี่มึงโม้เกินไปแล้วพี่ จะอะไรขนาดนั้นโอยทีมตัวเองเกินไปหรือเปล่านะ <laughs> อ่ะ เล่นกันต่อครับ ซึ่งตอนนี้ผมว่าน่าจะได้เปรียบแล้วแหละคือจากการที่ผมสร้างกองทัพมาขนาดนี้แล้วก็จากการที่แบบชินจังฉีดรัวๆขนาดนี้ถ้าได้อาริติกิมาผมว่าแบบ กระตุกอะ <laughs> หน้ากากแอคชั่นแบบยืนฉีดจนเมื่อยมืออะ ถ้ามีอาริติกินะ รอเลยผมรอเลย โอเคทุกคนตานี้นะครับผมจะขึ้นไปเพชร3แล้วถ้าผมชนะนะแต่ถ้าผมแพ้ก็ลดลงมาอ่ะ ตานี้นะ ทุกคนดูนะ มิรุมุเกือบ max นะดัต max คิริว max มิริม max ใส่เลยครับผม ทุกคนจับตาดูนะผม max แค่ตัวเดียวนะชินจัง max ตัวเดียว จับตาดูนะครับผมจะแพ้ให้ดู <laughs> ใช่ปะผมจะแพ้ให้ดูใครมันจะไปชนะวะ โอ้โห ผมจะแพ้ให้ดูนะครับผมพูดมาทั้งหมดนี้เดี๋ยวผมจะแพ้ให้ดูนะ อุ้ยกดโอ้โหเผลอจะกดพายุพัดนะครับผมเผลอไปกดใส่โล่เฉยเลย แบบนี้เราก็แย่ดิ เนี่ยแบบนี้เราก็แย่ดิ อ่ะยอมแพ้ไปนะครับยังไงเขาก็ชนะอยู่แล้วเราใช้เทมัวด้วยเมื่อกี้เผลอไปกดใส่ผมกะจะพัดนะครับผมเผลอไปกดใส่โล่เฉยเลยอ่ะแพ้ไปนะ โอเคบ้านแตก <laughs> ไม่น่าไปเล่นเลย โอ้โหคือแบบรอบเดียวก็จะขึ้นแบบขึ้นเพชร3แล้วอะ ไม่น่าไปแบบไปกดเจอทีมโหดนั้นเล่นเลยน่าจะรีหนีนะ อ่ะทีมนี้มีตัวบินนะครับขอรีหนีนะ โอ้โหแม่มด อ่ะไอโบอีกละ โอ้โห คอนี้นะครับผมอยากขึ้นเพชรไวๆนะครับแล้วก็คลิปมันก็จะยาวเกินไปนะอยากตีทีมนี้ไม่ เดี๋ยวแพ้ ยังไงก็แพ้ดูทรงแล้วแพ้แน่นอนนะ อ่ะทีมนี้นะครับ อ่ะผมอยากลองนะอันนี้ส่วนตัวนะอยากลองนะครับผม เพราะว่าทีมเขาเป็นตัวยืนไฟเนาะก็อยากลองว่าเราจะไหวไหมนะครับผมโอ้โหปล่อยมาขนาดนี้เลยเหรอไวเกินไปเปล่า โอ้โหเบสบอลนะตัวบัฟวิ่งคือแบบสุดจัดประหลัดบอกนะโอ้โหดูดิผมยอมแพ้เลย เริ่มมาก็แบบดันมาหน้าป้อมแล้วอะคือไม่ทันได้เริ่มไม่ทันได้กดปล่อยตัว อ่ะทีมนี้นะครับทุกคน บอสเคแม็กนะครับผมแต่ตัวเรนเจอร์เขาค่อนข้างเก่าไปหน่อยนะพวกเนี้ย ก็ใช้งานได้นะครับแต่มันเก่าไปนิดหนึ่งนะผมก็น่าจะชนะนะครับผม ไปลุยกันเลยนะครับ จะขึ้นไหมเนี่ยเพชร3เนี่ยมัวแต่เล่นนะ มัวแต่เล่น <laughs> น่าจะโนเทมได้นะครับผม กลัวอย่างเดียวคือกลัวดาวินชีเขาเนี่ยก๊อปตัวโหดๆผมไปนะ อ่ะ น่าจะชนะแบบไม่ต้องแบบไอเทมนะ ไม่ต้องใช้ไอเทมนะ โนเทมได้นะครับ เร็วๆอยากขึ้นเพชร3แล้วอะขึ้นแบบเพชร3ประดับ ID 4หน่อยดิ เล่นมา2เดือนเนี่ย ขอขึ้นเพชร3สักครั้งหนึ่งจะได้ไหม เรามาลุ้นวินาทีประวัติศาสตร์กันครับผม อ้าวยังไม่ขึ้นอ่ะเหลืออีก20แต้ม เหลืออีก20แต้ม อ่ะ ตาสุดท้ายนะครับ อ่ะ ผมตีเลยนะ ไม่ได้ดูนะ ว่ามีตัวอะไรบ้างนะ คือผมตีเลยนะ อยากขึ้นแล้วครับผม ผมว่าผมก็น่าจะชนะแหละ ผมเห็นแบบๆเมื่อกี้มีชินจังแม็กด้วยใช่ไหม มีชินจังหรือเปล่า ทำไมเขาไม่ปล่อยชินจังมาเลย เฮ้ย อ๋อ นี่ไงปล่อยมาแล้ว <laughs> เมื่อกี้ผมเห็น เอ้า ชินจังแวบๆนะ ชินจังแม็กนะ แวบๆนะ แต่ทำไมไม่ปล่อยชินจังมา น่าจะแบบใช้แร่เยอะนะ ไม่งั้นก็ไว้ทีม2มั้ง อ่ะ ชนะไปได้นะครับผม โอเค ก็ไม่ยากเย็นอะไรขนาดนั้นนะครับ ไป ก้าวสู่ ลีกเพชร3กันเลย นี่ คือสุดอะทุกคน ปั้น2เดือนขึ้นเพชร3ยินดีด้วย เข้าร่วมลีกสำเร็จได้มา 130 รูบี้ สุดจัดนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมก็จะทำเป็นเปิดกาชานะครับ เดี๋ยวไปดูกาชาก่อนว่า อ่ะ อีก3วันนะครับ เดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะ ออกมาเป็น EP ต่อไปนะ ปั้นเอง EP ต่อไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้การไต่ขึ้นลีกเพชร3เนี่ยก็สำเร็จไปด้วยดีนะครับผม ซึ่งขนนกผมก็เหลือ 10 กว่านะครับผม อ่ะ ก็จบแล้วนะครับ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์นะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube เต้ NTP Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.